เอฟ ซี ทุกคนมากินข้าวนะคะ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะคะน้องตองก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรนะคะเดี๋ยวน้องตองกินเลยนะคะ
กินข้าวพี่ กินข้าวไหม
กิน
กินแล้วบอกเขา
อืม
จ้าวันนี้ไหม กินแล้วบอกข้าวจ้า
กินไปกินมาก็เริ่มหนาวเลย
หายตรงไหน
พี่ก็ไม่รู้พี่ขนลุก
อ๋อ หนังไก่ขึ้นเลยเหรอพี่
อืม
อืม เอาเสื้อกันหนาว เสื้อแขนยาวดิเอามาเลย
อืม
ถ้าหนูขึ้นปสี่หนูก็ต้องใส่บ็อกเกิลเหมือนพี่ใช่ไหม
อืม
ที่จริงหนูไม่ต้องซื้อหรอกหนูมีอยู่แล้วพ่อแม่หนู <laughs> ซื้อไว้ให้
อันนี้ก็ด้วย แต่ไม่ผัด
ถ้าอยู่มอนี่เราต้องใส่เสื้อสีน้ำตาลใช่ไหม
อืม อันนั้นพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าเห็นที่มสามก็ใส่เสื้อสีน้ำตาลกัน
อันที่จริงขึ้นมอต้องใส่เสื้อสีฟ้า เสื้ออะไรวะ เสื้อเน่
ยุวกาชาดเหรอ
อืม
คู่ก็หนาวคือเดียวคู่ก็มีเช้าก็ได้ละ มาพี่ก็เช้าสอง นี่ยัง โอ้ จะกินเลยครับ นี่คือบายมันยังไง
อืมเดี๋ยวเราก็ไปล้างมือ
อืมเงินมันมีน้ำนะ
อืม พี่ลืมหมวก
เลย ซื้อหมวกมาสามสิบบาท
อืม
อยู่ถูกซูเปอร์ ไม่ใช่สิ
ดี
เออ แค่นี้ก็แล้ว ไม่ใช่อะไร
พ่อปิดยัง
ยัง
หนูอิ่มแล้วนะ หนูอิ่มแล้วนะ
ไปกินนมก่อน กินนมอุ่นๆก่อน เนี่ย น้องตองก็กินข้าวอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปส่งน้องตอง <coughs> เหมือนเดิมครับ อืมกินนมอุ่นๆเลย
เออมันบอกมันซื้อให้
นาน
มาแล้ว
ไป <laughs> ไปแล้ว
ใส่
กินเถอะ ฮะ ซุปหน่อไม้ซุปเทา ข้าวต้มมัด เออสับมันทิมเหมือนเหรอ สับมันทิมเหมือนเราไปหาเก็บมันกัน ได้น้อย ก็ขมมันแล้วแถวนี้ก็สับมันทิมหมด
แล้วลองซื้อของผม
อืม
โอ้ย
ต้นใหญ่ๆเนี่ยเพราะเอาไปปลูกอยู่แต่หน้า
อืมอืม
ว่าเอาไปปลูกอยู่แต่หน้า มันจะเอามัน มันจะเป็นเพละต้นมะนาว มันจะเป็นเพและอันขาวๆ มันต้องเอาน้ำมันมาซีดเชื่อ เอาน้ำมันนะ แล้วหอมปีนี่ก็ยังไม่ได้ อย่าไปสามันทิ่มเด้อพอหอมปี เอาไว้ให้มันหลาย
เอาไปปลูกในก็น่าเอาไประบบ
ว่าไปปูน้อยเดียวนึงไม่ยังเอาไปปู
มันบุกมันก็น่า ปุ้ยแต่มันมันก็ปุ้ย
เออเขายังเอาไปปู
มันลุกมันก็มือแทบมัน เนี่ย
ไปหาบนเอาเพิ่นน่ะ ไปหามองแล้วมันหกก็ให้ไปบน
ปุ๋ยไม่แรงไฟก็
เออบ้านได้เอาพืชนี่ออกมาเสียก่อน
ไม่แรงไฟ การมันทิมันขี้ร้ายนั่นนี่นั่นนี่ มันตุ้ยกูตกกูตกมาละ
นะครับมัน มันนำไม่ได้เนาะ
บุกกูตกกูตกขี้ร้ายตามันปุ้งไหม
มันไม่ได้หดน้ำหดน้ำคู่มือใช่ เอาอยู่แล้ว
ละ
มันต้องหดน้ำคู่มือคู่มือ
โอ้คนไหนมันก็งาม
เดี๋ยวเอาปุ๋ยนะมาซื้อปุ๋ย
คนไหนมันงามด้วย หาหยิบเลยล่ะ
ต้นมะนาวเนี่ยก็ โอ้ย
หยิบมีโยมาแล้วหยิบงามมันก็
หน้าฝนเขาจะก้นเด้อ เนาะ ต้นหน้าแล้งนี่มันละตาย
ดูมันเตะมันโอ้ มันละ เตะตะโกนมันเตะอยู่ก็กินเลย
เดี๋ยวตอนแรกก็เอาปุ๋ยมาซื้อ
เตะ
ต้นพริกกัน
อะไรก็สั่ง
ต้นผักกะเพรา ต้นผักกะเพรา นะครับแล้วก็ส่งน้องตองมานะครับก็รดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับ คุณย่าก็หาเก็บผักอยู่โน่น นะครับเดี๋ยวลุงหว่างก็จะไปนาต่อนะครับ จะไปนาไปสวนกันต่อนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ของลุงหว่างน้องตองทุกคนทุกท่านนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ใจดีทุกคนนะครับอยู่ดีมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอบคุณมากครับ